สวัสดีค่ะ Click สุขภาพ วันนี้รายการของเราจะพาท่านไปพบกับกิจกรรมคลายเครียดในผู้สูงอายุ จะมีกิจกรรมอะไรดีๆกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ 1. ฟังเพลง หามุมสงบ โดยการนั่งปล่อยใจให้ล่องลอยอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วฟังเพลงเบาๆ โดยเฉพาะเพลงเสริมสร้างสมาธิ 2. ชมภาพยนตร์ การไปดูหนังเป็นวิธีที่ดีอย่างหนึ่ง ที่จะปลดปล่อยความรู้สึกให้ล่องลอยอย่างเป็นอิสระ ไม่จมอยู่กับปัญหา สามารถระบายความอัดอั้นตันใจอย่างได้เห็นผล 3. พบปะพูดคุยกับเพื่อนฝูง ไปหาเพื่อนที่รู้ใจสักคน แล้วระบายความรู้สึกให้เพื่อนได้รับรู้ การมีคนรับฟังและให้คำปรึกษา จะทำให้ชีวิตที่ไม่สมดุล เข้าที่เข้าทางมากขึ้น 4. เขียนบันทึก การถ่ายเทความรู้สึกในใจของตัวเอง ออกมาเขียนลงในสมุดบันทึก จะทำให้จิตใจของเราปรับสมดุลได้เร็วขึ้น เพราะการเขียนบันทึก เป็นการทบทวนความรู้สึกตัวเองที่ดีที่สุด 5. พลังแห่งการสัมผัส ลองมองหาใครสักคนช่วยโอบกอดหรือสัมผัสเบาๆ เวลารู้สึกเหนื่อยล้า เพราะร่างกายคนเราเวลาถูกสัมผัสจะทำให้เกิดฮอร์โมนที่ชื่อออกซิโทซิน ซึ่งมีผลในการลดระดับความเหนื่อยและความเครียด ช่วยให้ร่างกายที่กำลังอ่อนล้า รู้สึกผ่อนคลายได้อย่างไม่น่าเชื่อ 6. สร้างอารมณ์ขัน พยายามมองเพื่อนที่มีอารมณ์ขัน คนที่หัวเราะง่ายจะมีสุขภาพจิตที่ดี เนื่องจากการหัวเราะจะช่วยลดความดันโลหิต และระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลลง ซึ่งเป็นฮอร์โมนแสดงความเหนื่อยล้าในกระแสเลือด แถมยังช่วยเสริมสร้างระดับของอิมมูโนโกลบูลิน A ซึ่งเป็นสารแอนติบอดีที่สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายอีกด้วย 7. สูดดมกลิ่นหอม รู้หรือไม่ว่าการสูดดมกลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์ มีผลในการช่วยปลุกประสาทสัมผัสให้สดชื่นตื่นตัว แถมยังกระตุ้นพลังงานในจิตใจได้เป็นอย่างดี แล้วอย่าลืมไปลองสูดกลิ่นหอมของดอกไม้อย่างกลิ่นกุหลาบและมะลิดูนะคะ 8. พักผ่อน รับอากาศบริสุทธิ์ หาเวลาหลบไปสูดอากาศบริสุทธิ์ ท่ามกลางธรรมชาติสักพัก หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ปล่อยสมองให้ว่างที่สุด แล้วก็นอนให้มากที่สุดเท่าที่อยากจะนอน 9. หาสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อน การให้เวลากับสัตว์เลี้ยงตัวโปรด พูดคุย เล่น และหยอกล้อกันบ้าง จะช่วยให้จิตใจที่ฟุ้งซ่านสงบลงได้ แถมการรู้จักการให้และมองโลกในแง่ดีมากขึ้นอีกต่างหาก ที่สำคัญยังช่วยลดความดันโลหิตได้อีกด้วย 10. จินตนาการแสนสุข อีกทางเลือกสำหรับการบรรเทาความหดหู่ในส่วนลึก เป็นการดึงตัวเองออกจากโลกปัจจุบันทำได้โดยการหลับตาแล้วหายใจลึกๆ จากนั้นก็สร้างจินตนาการถึงภาพทิวทัศน์สบายๆ เช่น น้ำตก ภูเขา หรือแม้แต่ความหลังอันแสนสุขที่เคยมี การดึงความสุขจากจินตนาการมาใช้ จะทำให้เกิดพลังสร้างสรรค์ในหัวใจ และยังช่วยสลายความเครียดข้างในได้เป็นอย่างดี ทำแบบนี้เงียบๆสัก 5 นาที แล้วจะรู้สึกดีและมีความสุขมากขึ้นค่ะ ผู้สูงอายุสามารถบริหารจัดการความเครียดด้วยตนเองง่ายๆ โดยเลือกตามความชอบและความถนัด แค่นี้ก็ทำให้ผู้สูงอายุมีความสุข และมีอายุยืนยาวแล้วค่ะ ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเข้า Google พิมพ์คำว่ากิจกรรมคลายเครียดในผู้สูงอายุ สาระดีๆ คลิกที่นี่ คลิกสุขภาพ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ